สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาฟังระบบเสียงทางพระครูหน่อย
เปิดดังไม่ได้
ทำไมอ่ะ มันจอจอบ่
ฮะ
อันนี้งานอะไรงานแต่งบ่
งานแต่งครับ
อ๋อ
แค่นี้ก็สั่นแล้ว
โอ้โห โอ้ก็น่าจะทำกำลังทำน้ำยาขนมจีนแน่นอนเลย อู้ แซ่บบ่ครับ แซ่บอยู่เนาะ เดี๋ยวพามาดูระบบเสียงทาง พระครูครับผม
โอ้ยนะขอบางคนมันวนมาหาบอกน้องเมียเจ้าของมาเที่ยวจ้องเมียเพื่อนด่านังเอ้ยเจ้าผู้สูงจะเดินจะเมินอายตั้งแต่ก็ต่างก็หลงบางห้องเกี่ยวเมียเขาคนไงที่ใจขอดวงดวงที่กันจังเอากันแน่ล่านังให้ผัวจะมี
ไฟพอไหมเนี่ย
ตกเมื่อเช้าเปิดไม่ได้เลยเมื่อเช้า
โอ้ โอ้
นี่ยังเปิดไม่หมดเลยเนี่ย
กี่แก๊กเนี่ย2แก๊กอ่ะ พอดึงไฟก็ประมาณกี่แอมป์นี่ เดี๋ยวผมหาแอมป์มันก่อน30 แอมป์ ตัวเล็ก
แอม
อันนี้เล่นนานยังครับ
เล่นโอ้เล่นมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้ว <laughs> ตอนนี้
สมัยหนุ่มๆแล้ว
เล่นมาตั้งแต่อายุ15แล้ว
อันนี้ โอ้ แล้วตู้แต่ก่อนนะเล่นตู้ไหนอาจารย์
โอ้แต่ก่อนเล่นของไอ้ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ตัวแรกเลยผีเสื้อแล้วก็มา ด้วย อะไรวะลูกเต๋า
ลูกเต๋า
แล้วก็มาสูตรประดิษฐ์
แล้วก็มาชุบประดิษฐ์
สาครแล้วก็มาเนี่ยล่าสุดตัวนี้
โอ้
ล่าสุดตู้กระแทกห้าง
กระแทกข้างล่าสุดเลย
ครับ
อันนี้ กี่ปีแล้วชุดนี้
ชุดนี้น่าจะ2 ปีแล้วครับ
2 ปี
ครับ
โอ้ หลากหลายมากพี่น้องครับผม
ใจดูลูก
นานๆนะแต่แถวบ้านเราจะไม่ค่อยมีแบบนี้หรอกให้เห็นหรอก
ไม่มี
ส่วนมากเขาจะเป็นแบบตัวเล็กๆตัวสวิตชิ่งไปหมดแล้ว โอ้แต่
เสียงกลางยังมาไม่ครบเลยสั่งไว้ยังไม่มาของช่างแดง
สั่งจากร้านไหนอะ
ของช่างแดง
ช่างแดงแคนดง
แคนดงครับ
ไหนใช้อะไรบ้างนี่อันนี้คือ
อันนี้ปีคอสของช่างหนุ่ม
ปีคอส ของช่างหนุ่ม
ไอ้จอมมึน อันนี้ผมซื้อมา 1,500
มิกอะ
<laughs> ซื้อแถวนู้นแหละแถวราชบุรีมา
โอ้ ทำไมถึงชอบแถวแนวภาคกลางครับ
ไปอยู่ภาคกลางเลยก็กลมกลืนเข้าไปแล้ว
อ๋อก็เลยกลมกลืนกับเขาไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
สุดยอดเลยครับ
อันนี้ยังเปิดไม่หมดเลยยังใช้ power ไม่หมด
ไหน
เพราะไฟไม่พอ
อันนี้ของใครนี่
อันนี้เบสข้างละ3
เบรกข้างละ3
ครับอันนี้ก็เบสข้างละ3
อันนี้ก็เบรกข้างละ3
กลาง กลางแหลม
กลางแหลมด้วย
ครับเฮ้ย horn ตัวนี้ horn
อันนี้ horn
อันนี้กลางแหลม
อันนี้กลางแหลมนะ
แหลม
ของใครนี่
ใช่
บอล
อันนี้ทำเอง
ทำเองอันนี้ทำเองนะ
ครับจ้างมาทำ
อันนี้จ้างเขาทำอันนี้ของใคร
อันนี้ของช่างหนุ่มจอมบึง
ของช่างหนุ่มเหมือนกันช่างหนุ่ม
ครับ
ช่างหนุ่ม
แล้วก็อันนี้ช่างหนุ่มครับ
อันนี้ก็ช่างหนุ่ม อะไรของสาครอ่ะ
สาครของโรงงานที่สมุทรสาคร
ได้ใช้ไหมนี่
ยังไม่ได้ใช้เลยครับว่าจะลองเย็นเนี่ย
ยัง พี่น้องเอ้ย คือแนวเนี้ยมันต้องเห็นที่ภาคกลางเท่านั้นครับผม แต่แถวอีสานบ้านเราอีสานใต้นี่หายากมากเลยนะ แต่ก็สุดยอดเลยนะ อันนี้ก็โทรศัพท์เข้าไหนเข้า mix
เข้า mix ครับผม
เข้า mix เสร็จมา pre
มา pre ครับ
เข้า power เลยบอก
ปรับได้ทั้งสองอย่างใช่เอา pre เอา power
pre แล้วเข้า power เลย
ครับครับ
อันนี้มันแยกได้กี่เสียงนี่
อันนี้เบสกลางแหลม
เบสกลางแหลมเอา
กลางแหลมครับ
horn อ่ะ
horn ก็ใช้กลางตัวนี้ครับ
อ๋อ horn ใช้กับกลางเลย
ใช่ครับ
แยกกันอิสระเลย
ใช่ครับ
นี่แหละอ่ะแล้วพวกนี้ใช้ทำอะไรครับคัดอะไรนี่ไม้บอก
ไอ้นี่อันนี้เกี่ยวกับไมค์ครับอันนี้ไมค์หมดเลยอันนี้ปรับตรงนี้ครับเนี่ยอันนี้เบส
อ๋อแถวนี้ไม้ อันนี้เบส
ครับอันนี้ตัว master มัน
อ๋ออันนี้คือตัว master
ใช่อันนี้ถ้าเราจะ
แต่เรามาคัด
boost ขึ้นก็มันก็เบสมันก็จะหนักขึ้น
อ๋อถ้าเรา
กลางหนักขึ้นใช่ครับ
boost มันมีที่ให้เรา boost ด้วย
ใช่ครับเพิ่มความแรง เอาไว้แข่งไง
โอ้ถ้าสายภาคกลางนี่ใช่เลยนะ ตู้เบสกี่นิ้วครับนี่
18ไว้5
18ไว้5ดอกของอะไร
ดอกมีของระหำไว้5กับไอ้ตุ้มตามครับ
ระหำไว้5กับตุ้มตามเดี๋ยวมาใกล้
ข้างบน เป็นตุ้มตาม
3ใบบน
ครับเป็นตุ้มตามของช่างตาลหมดเลยช่างตาล
3ใบบนตุ้มตาม ของใคร
ช่างตาล
ช่างตาลใช่ไหม
ตัวราม
อันนี้ซื้อมาใบเท่าไหร่นี่
อันนี้ซื้อมือสองมา
มือสองมา
ใบละ6,000
ใบละ6,000พร้อมดอกหรือว่าดอกใส่เอง
พร้อมดอกพร้อมดอก
พร้อมดอกเลยนะแต่พวกนี้ล่ะ
อันนี้ทำเองไอ้ช่างไอ้ซื้อดอกมาใส่เองไง
ทำเอง อ๋อคือ6ใบล่างนี่คือทำเอง
อันนี้ตกใบละ8,000 กว่าบาท
อันนี้เป็นดอกของ
ระหำครับใช่ครับ
ระหับ ไว้5ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ไว้4ครับ
อันอ๋อตุ้มตามไว้4
ครับ
แต่ข้างล่างนี่คือไว้5
ไว้5
นี่ชื่อทีมงานใช่ไหมนี่
ใช่ใช่ครับชื่อทีมงาน
นี่ครับผม นี่ชื่อทีมงานครับ บานรำซาวครับผม
มีหนังด้วยครับ
อยู่บ้านนี้เลยบอก
ครับอยู่บ้านนี่ครับบ้านแกนเจริญ
บ้านแก่นนครไอ้แก่นเจริญ
แกนเจริญครับ
แก่นเจริญคูเมืองพระครู
ไม่ใครมีสามสองสองน้องมาเป็นประจำห้า
ฮอนนี้มันกี่ได้นี่ ฮอนมันกี่ได้ฮอน
ฮะ
ตัวฮอนอ่ะ
ฮอนใช้ตู้เดียว850ของ SA ครับ
อ๋อตู้เดียวเห
ครับตู้เดียว
ของ SA
ของ SA หมดเลย
ควรหา
แจ๋วเลย
จะตอบไม่ตอบที่ไม่บังคับตามใจเอวบางนี่ดังคนคนหวนความที่งอนคนเป็น เจ้า เจ้าก็มีเจ้าของไว้ เจ้าของไว้ในหัวใจว่ามีพี่อาจจดหมายกับพี่ตั้งตามก็บ่อยากมองแต่กันบ่ตอบแต่ยอมที่มาเลยดังตัว ดังหัวที่มาเลยดังหัว ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร
channel ละ3 ดอกครับ
จดหมายคนไม่ด้อยลง แล้วกลมไม่
อัดโฟเมก้า
พี่จะรักเลย อุตส่าห์เพียรโดยความเพียรตามงานลใจหนึ่งเดือนนางเพียงแค่หนึ่งใบได้เทพมาสามซอ เจ้าบ่มองคงตายแน่ คงตายแน่ที่ต้นแก่กระดาทวนหากแม่นวลบ่บอกที่ตามบอกก็หอเทือนละกันเป็นเก่า เตือนหัวอกพังดังแก่ ดังแก่หัวอกพังดังแก่ หากจนแน่ไม่แค่ไม่ตอบจดหมาย หากจนแน่ไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักที่ใจส่งขึ้นมาทั้งสามซอง ขออนุญาตครับอีกจากสองผลงานเพลงนะ บัวลอยรั้วทะเลครับพิเศษมอบให้ผู้เบาฟังนี่ของเขานำนะครับผมสลับสับเปลี่ยนกันไปครับพี่น้องหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ครับวันนี้นำมาฝากพี่ตอนน้องเล่า รั้วทะเล
เอา หอมปากหอมคอครับพี่น้องครับนานๆจะได้เห็นระบบแบบนี้ทีครับผม ของดีบ้านแก่นเจริญครับ ตำบลพระครูอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับผม